นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางสาววิไลจิวังกูลอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 ร่วมเปิดทุ่งทานตะวันบานที่หลังศาลจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมถ่ายรูปเช็คอินถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์มีนายปริญญาวิชาโคตรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมนายปริญญาวิชาโคตรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าศาลจังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่กว้างขวางทำให้พื้นที่บางส่วนเกิดวัชพืชยากต่อการดูแลรักษาทำให้ภูมิทัศน์ไม่สวยงามศาลจังหวัดเพชรบูรณ์จึงมีแนวคิดปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามโดยการจัดทำโครงการจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยการทำความดีด้วยหัวใจเทิดไท้องค์ราชันเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ 67 พรรษา 28 กรกฎาคม 2562 โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมและส่วนราชการหลายหน่วยงานแสดงพลังสามัคคีร่วมปลูกต้นทานตะวันจำนวน 67,000 ต้นในบริเวณพื้นที่เกือบ 4 ไร่เศษด้านหลังอาคารศาลจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเริ่มปลูกเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2562 และปัจจุบันต้นทานตะวันเจริญเติบโตและออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอารามเต็มท้องทุ่งในพื้นที่เพาะปลูกทำให้ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์มีบรรยากาศที่ร่มรื่นมีภูมิทัศน์ที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยสามารถใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับบุคลากรในหน่วยงานผู้ที่มาติดต่อราชการและประชาชนทั่วไปศาลจังหวัดเพชรบูรณ์จึงเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปนั้นได้เข้าชมทุ่งทานตะวันที่บ่งบอกถึงพลังแห่งความสามัคคีและเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยภายในบริเวณทุ่งทานตะวันได้จัดทำซุ้มถ่ายภาพเพื่อให้ผู้เข้ามาเยี่ยมชมได้ถ่ายภาพรอบๆพื้นที่อีกด้วย
ดีนะเขามาทำเดือนนี้เขาก็ทำ นู่นแหละมันเดินนู่นเลย